ค่ะวันนี้หนูจะมาทำเค้กค่ะ
อ่า
หนูได้กินไปหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้น หนูได้กินช็อกโกแลตด้วย
ทำยังไงบ้างคะอ่ะน้องปาย
เอา
ลองลองทำให้เพื่อนๆดูสิลูก
เอาต้ม
เอาช็อกโกแลตใช่ไหมคะ
เอาช็อกโกแลตมาต้ม
ค่ะต้มแล้วทำยังไงคะต้มกับน้ำอะไรน้ำร้อนใช่ไหม
น้ำร้อนน้ำอุ่นแล้วก็
น้ำอุ่นเนาะ
เออไฟหน่อยนึงแล้วก็คน
ค่ะแล้วทำยังไงต่อคะช็อกโกแลตละลายยังคะ
แล้วก็มันละลายเยอะมากเลยเดี๋ยวเราเราลองไปดูกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ถามอ่ะพูดได้
สวัสดีค่ะวันนี้ตั้งข้าวนะคะก็จะมี เอ บี ซี เป็นตัวเลขนะคะข้างในก็ต้องล้างมันก่อนนะคะก็ก็จะเสร็จ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ก็เสร็จ แป้นพิมพ์ค่ะ
เอาไว้ใส่อะไรคะ
ไว้ใส่ ช็อกโกแลตค่ะแล้ววันนี้นะคะอีกอันนึงนะคะมันจะเป็นเป็นเป็นดอกไม้ค่ะเวลาใส่มันจะใส่เยอะได้ค่ะแล้วเอาไออุ่นนะ
แล้วอีก
ต้อง รอทำสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวก็จะมาทำอันนี้กันแล้วอีกอันนึงจะมีอีกนะคะมาดูกันเลย
อ่ะ พูดเลย
สวัสดีค่ะช็อกโกแลตนะคะมันก็ละลายแล้วนะคะ
อ่าช็อกโกแลตละลายแล้วแล้วไปทำอะไรต่อคะ
เดี๋ยวก็จะไปใส่แป้นพิมพ์นะคะ
อ่าโอเคงั้นเอาเราช็อกโกแลตไปใส่แป้นพิมพ์เลยค่ะ
จะใช้ช้อนกลางค่ะ
ระวังน้ำร้อนนะคะ
วางไป แล้วขอคนก่อนนะ คนให้มันละเอียดกันเหรอ
จ้ะ คนให้มันเย็นๆก่อนลูก
ได้
อืม
มันก็ยิงร้อนนะคะ แต่มันเหมือนน้ำอุ่นนะ โอ้ย
อ่า
กลัวเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างคะน้องปาย ทำได้ยังคะ
ตอนนี้นะคะก็สำเร็จละ
อืม
นะคะตอนนี้ก็สำเร็จแล้วทำได้เดี๋ยวก็เอาไปเวฟกันสัก ห้าชั่วโมง
ไปเวฟหรือเข้าตู้เย็นคะ
เข้าตู้เย็นค่ะ
เออเข้าตู้เย็นแล้วมันจะแข็งใช่ไหมลูก
โอ้ยเละ
โอ้ของโกดาเละ
อ้าว
ไงอร่อยมากนะ
อย่าไปลงนะ
อร่อยไหมคะน้องปาย
อร่อยมากค่ะ
ถ้าอันเล็กๆนี่มันก็ใส่
มันใส่ยากไง
ยากพอสมควรเนาะ อ่าแล้วเราก็ใส่ไปเรื่อยๆนะคะพอใส่เสร็จแล้วค่อยมาดูกันอีกทีเนาะ
เวลาเริ่ม